การเดินทางมายูเนี่ยนมอลล์ด้วยรถ bts นะคะ เราต้องมาลงที่สถานี 5 แยกลาดพร้าวนะคะ หลังจากนั้นก็ออกตรงทางออกที่ 2 เดินย้อนกลับไปทางแยกลาดพร้าวนะคะ นี่นะคะทางออกที่ 2 เดินตรงย้อนกลับไปทางแยกลาดพร้าวนะคะ ก็เมื่อออกจาก bts แล้วนะคะ เดินมานิดนึง ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เป็นทางเชื่อมต่อ เราก็จะเดินไปตามสกายวอล์กนะคะ ที่สามารถจะไปเชื่อมต่อได้ถึง สถานีรถไฟฟ้า MRT นะคะ สถานีพหลโยธิน ซึ่งสถานีนี้ถ้าหากว่าใครจะมาเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยสถานี MRT ก็ต้องไม่ไปลงที่สถานีลาดพร้าวนะคะ แต่ต้องมาออกที่สถานีพหลโยธินนะคะ นี่เห็นเลยว่าหลายคนจะสับสนกันตรงนี้นะคะ ก็เดินต่อไปตามสกายวอล์กเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงส่วนที่ติดกับเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนี้จะเป็นห้างเดอะวันนะคะ ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนี้จะมีร้านรับอัดรูปร้านถ่ายรูปเยอะนะคะ หลายร้านทีเดียวให้เลือกกันร้านขายกล้องถ่ายรูปก็มีนะคะ แถวนี้เห็นเลยว่าเรียงกันอยู่หลายเจ้าเลยนะคะ ซอยที่เห็นข้างล่างจะเป็นซอยพหลโยธิน 22 นะคะ ที่เห็นสีเหลืองๆอยู่ข้างหน้าก็คือยูเนี่ยนมอลล์ที่เรากำลังจะเดินทางไปนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะคือศูนย์การค้ายูเนี่ยนมอลล์ที่เราจะมากันวันนี้นะคะก็ถึงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำรีวิวให้ดูว่า ยูเนี่ยนมอลล์ในยุคโควิดโอมิครอนนะคะเราถ่ายคลิปในวันที่ 4 มกราคม 2565 เดี๋ยวจะพาดูข้างในนะคะอันนี้สำหรับคนที่มาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ MRT ก็นี่นะคะจะมาขึ้นที่สถานีตรงนี้นะคะที่มองเห็นอยู่นะคะเป็นสถานีพหลโยธินนะคะก็ข้างหน้าตรงนี้ที่มองเห็นคือ 5 แยกลาดพร้าวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะเข้ายูเนี่ยนมอลล์กันแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเที่ยวข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างในยุคโควิดตอนนี้นะคะ
ได้ขอบคุณนะคะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เรียนนักช็อปทุกท่านคะขอความร่วมมือทุกท่านเช็คอินแอปพลิเคชันไทยชนะ